วัสดีครับ วันนี้เราก็มาวันที่สองนะครับมารื้อ รื้อหญ้านะครับรื้อหญ้าแล้วก็เตรียมที่จะปรับพื้นปูใหม่ทำระดับนะครับ คือ ต้องบอกว่าการทำเปลี่ยนหญ้าเทียมเนี่ยนะครับ เราต้องเอ่อพยายามที่จะปรับพื้นให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นเก่าเนี่ยก็จะมีการทรุดมั่งเป็นหลุมบ้างเป็นบ่อบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ต้อง เวลาที่เราเอ่อรื้อหญ้านะครับ แล้วปูใหม่เนี่ยนะครับ เราก็น่าจะปรับพื้นนะครับ เดี๋ยวไปดูงานกันนะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็เข้าวันที่สองนะครับ ก็รื้อไปได้เกือบครึ่งสนามแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณอีกสักสองวัน วันสองวันน่าจะจบนะครับ ตอนนี้หญ้าแล้วอุปกรณ์ก็ เอ่อมาจ่อนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะไล่งานกันนะครับ ต้องบอกว่าการที่จะทำหญ้านะครับ ปูหญ้าหรือหญ้า ปูหญ้าใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ ต้องมานั่งดูพื้นนะครับ ต้อง คือพื้นเนี่ยต้องปรับใหม่ให้ลูกค้าก่อนที่จะลงปูด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันจะมีร่องรอยเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าปูไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่ปรับเนี่ย นะครับจะจะจะมาปรับใหม่มันยากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทำเนี่ยนะครับ ก็ต้องไล่เก็บงานให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไซส์นี้จะ สิ้นเดือนนี้นะครับ จะจบไหมนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงจบนะครับ เดี๋ยวมาตามงานกันดูนะครับ